สวัสดีครับพี่น้องครับ ช่องท่านประธานไร่จิตภักดีนะครับอินดี้ออนสไตล์ เมื่อรู้แจ้งเห็นจริงในปัญหาของตัวเองแล้วก็ต้องแก้ไขครับพี่น้องครับ เฉกเช่นท่านประธานนี่แหละ รู้จักว่ากินหลายมันสิตาย กินหลายมันเมาแห้ง <laughs> ก็ต้องหยุดพักไว้สักก่อนครับพี่น้องครับ บ่รู้บ่เห็นด้วยตนเองแต่ว่าคนบอกบ่ฟังดอกไผก็ได้ รู้จักด้วยเจ้าของสักก่อนจังสิเข้าใจว่าซั่นเพิ่นว่าเข้าไปบ่ฟังความไผ บัดเจ้าของสิตายนั่น จังหูจักแก้ไขปัญหาครับ งดมาได้สี่ห้าวันแล้วพี่น้องครับ รู้สึกว่าร่างกายดีขึ้นเยอะครับ
งดต่อไปอีก
จ้าจ้า
จักสามร้อย หกสิบวัน
จ้าจ้า
<laughs> เพราะว่างดได้หาวันแล้ว
แน่นจ้ะหิวข้าวได้บาดนี่ รู้สึกว่าอาการมันดีขึ้นแล้วร่างกายของเราก็หิวข้าวซะตัว หนึ่งปลากับยายแดงครับพี่น้องครับมื้อนี้
เฮ็ดนะ โอ
นึ่งปลาช่อนตัวโตๆพี่น้องครับใส่ผักเยอะๆพุ่นนะปลาโถ
้ อืมอืม ค่ะค่ะไปเอาหม้อไปข้างเขา
จ้าจ้า พี่บอก
จ้า เฮ็ดบ่คือแท้ ปลาไปใส่บัดนี้
นี่พี่น้องครับคุณ
ปลาคอใหญ่
พุ่นนะปลาปลาช่อน
เป็นหยังคือมีแต่หัวปัจจุบัน
โอ้ปลาดุกเนี่ย ยายแดงแล้วเอามาเฮ็ดแหนมครับเฮ็ดส้มปลาดุก โอเคครับ นี่ครับพี่น้องครับ เจียวกินกับหนึ่งปลาของยายแดงเป็นสูตรพิเศษอีกสูตรหนึ่งครับพี่น้องครับ
ขัวพริกใส่กระเทียมกับหอมแดงจ้าแล้วก็ตำใส่กัน
จ้าจ้าจ้า
แล้วก็ใส่ตอนปลาร้านิดนึง
โอ้
ตักใส่แล้ว
ขั้นตอนถัดมา อ๋อเป็นเสียบแล้วพี่น้องครับ
กะหล่ำลงไป
นี่
ตามด้วย
อ่า มะฮวงเฮิม
ผู้ใดผู้บ่มักกับบ่มักแต่ว่ายายแดงชอบมันแซ่บกินกับแจ่ว
จ้า จ้าจ้า
หวานหวานเผ็ดเผ็ดแจ่วก็ได้
จ้ามะละกอเหิมพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ หอมหินหินเหรอครับนี่ โอ้เป็นแต่หอมอยู่ครับ
หอมบ่
หอมอยู่
หอมอันใดล่ะ
หอมแก้ว
อ้าว เว้าเป็นแต่ถือกันอยู่มือแท้
หอมโคตรกับหอมจ้า
บ่หอมจักเทีย <laughs> คือแล่นไปตะโฮมสตู
<laughs> เดี๋ยว <laughs>
เว้าเอานี่เว้าดีคัก เว้าได้เฮ็ดบ่ได้
อย่าว่าความจริงเลยแม่เจ้าก็ได้ <laughs> เขาก็อยากได้พี่น้องบรรนนตัว
แล้วแต่แล้ว ปลาร้าค่ะ ตามด้วยน้ำมันนิดหน่อย น้ำ ก็ชู
ครับแซ่บปะยังบาง
แม่น
จ้า
เป็น
นี่สุกแล้วครับบาดนี้ ปลาคอใหญ่ปลา หลากสีครับมื้อนี้เป็นตะกินขนาดเลยครับมีฮอดสีเหลือง
ใส่ละปลา
สีเขียว
เดียว ปลาคนใหญ่มันก็ส่วนเหือะเนาะพี่น้องเอาหัวมันบ่
จ้าจ้า หัวมันก็ได้
เอาหัวมันเนาะเจ้าเนาะ
แม่น
หัวขาบใส่เด้หัว
แม่นตัวนี่แล้วครับ
นี่โอ
นี่ละโพนน่ะมันอลังการได้ไหม
้ สุดเดียว
อืม
อืม
จ้า
พอเนาะ
จ้าจ้าอื่นน้ำเลยเอือกเอือกแล้วครับ
อืมมาแบืบนี้เอ้ย
อ ม ครับ
หนึ่งปลา
กินได้เท่าบานหิวแห้ง
กินเลยค่ะกินเลย
อ่าลองมันแก้วยายแดงนี่สักวันนี่พี่น้องนี่พูน แก้วปลาแดกตอนเล่านี่ว่าคักปานหยัง จังว่าเราเฮ็ดแจ่วบองแซ่บตัวพี่น้อง นี่ ตามด้วยตอนปลา อืม อืมพี่น้องมาเด้อ ปาด หนึ่งเป้ยขนาดครับอืม
มันเปื้อนก็บ่สุกแล้วเนาะมันฮ้อนเจ้าก็อย่าโลผ้าหลาย
มาเด้อมาเด้อ
มื้อนี้กินอยู่ข้าง
อืม
โรงงานแจ่วบองบ่มื้อนี้
ครับ
<laughs> แจ่วบองก็มีโรงงานก็ได้เว้าโรงงานเบิ่งดูพี่น้องสหายคู่ใจท่านประธาน บ่หนีไกลห่างท่านประธานอีหลีเด้
พี่น้องครับเดี๋ยวคลิปหนังสีรีวิวข้างในเบิ่ง มองได้หรอ
บี บีปากมัน
คือบ่
เออ
ป้าตัว
ดีมันก็แล่นคุโลออก
อืม มันเนาะ
ใส่ปลาโอ้
สุดยอดเลยเลยพี่น้อง เอาพี่น้องครับสมควรแก่บรรดาแล้วก็ ท่านประธานและยายแดงขอลาไปจากพี่น้องครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามท่านประธานด้วยนะครับพี่น้องครับขอบคุณเป็นอย่างหองครับพี่น้องครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
จ้าสวัสดีครับ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ